สวัสดีครับ ทุกท่าน ผมจากร้าน PN Shop Racing นะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการติดตั้ง กันขโมยแบบไม่มีปลั๊กตรงรุ่น ซึ่งวันนี้เราจะติดกับ Wave 110i LED นะครับ 2019 ซึ่งสินค้าเรามีจำหน่ายที่ Shopee นะครับ ท่านที่สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกับเราได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่าง สินค้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ ปลั๊กเสียบเข้ากับชุดกล่องควบคุม สัญญาณเสียง รีโมทก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะต่อให้แอปสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ เรามาดูที่สายไฟกันเลยนะครับ ซึ่งเราต้องเอาสายไฟ ฝั่งนี้ไปต่อเข้ากับตัวรถนะครับ เรามาเริ่มที่สายสีแดงครับ ให้มาดูที่สวิตช์กุญแจ ให้ไล่สายลงมานะครับ มาดูที่สายสีแดงนะครับ ซึ่ง ผมได้ปอกสายไว้แล้วนะครับ ให้เอาสายสีแดงไปต่อเข้า สีแดงครับ สายสีแดงต่อเข้าสีแดงนะครับ อีก2เส้นก็จะเป็นสาย สีดำนะครับ กับสายสีดำน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการ ให้ตัดสาย2เส้นนี้นะครับแยกออกจากกันนะครับ ตัดสายสีดำ กับสายสีดำน้ำเงินแยกออกจากกันนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับเนื่องจากเป็นรถทางร้านนะครับ ผมได้เอาสวิตช์กุญแจเก่ามา ทำให้ดูนะครับ ให้ตัดสายสีดำนะครับ กับสายสีดำน้ำเงินออกจากกันนะครับ จากนั้นให้ต่อ หากันนะครับฝั่งสวิตช์กุญแจนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะต่อหากันเหมือนกันนะครับ จากนั้นให้เรามาดูที่สาย สี เทานะครับ ให้เอาสายสีเทา ต่อ ฝั่งสวิตช์กุญแจนะครับ เอาสายสีเทา ต่อฝั่งสวิตช์กุญแจนะครับ เอาสายสีชมพู ต่อ ฝั่งตัวรถนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายสีส้มนะครับ ให้ต่อที่เดียวกันกับสีชมพูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านต่อแบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่ไม่อยากตัดสายนะครับ ก็ ให้ต่อเหมือนผมก็ได้นะครับ ให้เอาสายสีส้มนะครับ ไปต่อกับสายสีดำน้ำเงินนะครับ ต่อหากันนะครับ เรามาดูที่สาย สีเหลืองนะครับ จะเป็นสายไฟเลี้ยวนะครับ ให้มาดูปลั๊กตัวนี้นะครับ ให้มาดูที่สายสีส้มกับสาย สีฟ้านะครับ เป็นสายไฟเลี้ยวนะครับ ให้เอาไปเสียบฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ สายสีส้มนะครับ อีกเส้นหนึ่งสายสีฟ้านะครับ เป็นสายไฟเลี้ยวนะครับ สายสีฟ้ากับสายสีส้มนะครับ รถรุ่นนี้ต้องใช้รีเลย์ในการสตาร์ทนะครับด้วยรีโมทนะครับ ซึ่งสินค้าเรามีจำหน่ายที่ Shopee นะครับ ท่านที่สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ รีเลย์ของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีป้ายบอกนะครับว่าจะเอาไปต่อกับตัวไหนนะครับ สำหรับท่านที่สั่งมากับทางร้านนะครับ ก็เราติดตั้งให้พร้อมเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ครับ เอาสายสั้นของเรานะครับ ต่อเข้าสีน้ำเงินนะครับที่สายกันขโมยนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ส่วนสายสีแดงนะครับก็จะมีป้ายบอกนะครับ เสียบเข้ากับสายสตาร์ทนะครับที่ตัวรถนะครับ เหลืองแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายดินนะครับ ต่อลงกาวนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด2เส้นนะครับ เอามาต่อด้วยกันนะครับ ก็จะต่อตรงไหนก็ได้นะครับ ตามความสะดวกนะครับ ส่วนผมจะต่อลงตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะต่อให้ดูตรงนี้นะครับ สายสีน้ำเงินเราก็เอาไปต่อเข้ากับสีเหลืองแดงนะครับสายสตาร์ทนะครับ เหลืองแดงนะครับ ท่านที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ ถ้าท่านที่สั่งสินค้ากับเราไปก็จะมีเบอร์โทรนะครับ โทรสอบถามกับทางร้านได้เลยนะครับ ท่านที่อยากได้แบบปลั๊กตรงรุ่นเราก็จัดทำให้ได้นะครับ ถ้าเราต่อเหมือนผมก็2เส้นนี้ไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ ถ้าท่านที่จะต่อก็ต่อเหมือนผมนะครับ ตามที่ผมเอาสวิตช์กุญแจเก่ามาทำการต่อให้ดูนะครับ จากนั้นเอาชุดกล่องควบคุมมาเสียบเข้านะครับ มีปุ่มล็อกนะครับ ปุ่มคลายล็อก ปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มบนปุ่มดับเครื่องนะครับ ดูครับสายสีแดงต่อสีแดงนะครับ สายสี ดำน้ำเงินกับสายสีดำนะครับ ตัดออกจากกันนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ตัดออกจากกันแล้วก็ พันหากันนะครับ เอาสายสี เทาอยู่ด้านบนนะครับ สายสีชมพูอยู่ด้านล่างนะครับ ให้ต่อแบบนี้นะครับ ก็ให้ถ้าเราตัดตรงนี้แยกจากกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เหมือนที่เราทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ให้พันข้างบนหากันนะครับ เอาสายสีเทามาต่อนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ เอาสายสีชมพูมาต่อนะครับ เส้นหนึ่งก็จะเอาสี ส้มมาต่อนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับ เป็นรถ จากทางร้านนะครับ ส่วนสาย สีเหลืองก็จะต่อเข้ากับสายไฟเลี้ยวนะครับ สีส้มกับสีฟ้านะครับ ท่านไม่มีก็ปอกสายไฟนะครับ ส่วนสายนี้ก็จะเป็นสายที่มาจากรีเลย์นะครับ รีเลย์ของเราก็จะจำหน่ายที่ Shopee นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็จะมี บอกนะครับ หรือท่านที่สั่งแบบ ต่อรีเลย์ให้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สายสีน้ำเงินก็จะเอามาต่อเข้าชุดรีเลย์ของเรานะครับ สายสี แดงนี่นะครับ ออกจากรีเลย์ก็มาเข้าชุดสตาร์ทนะครับ ตรงนี้นะครับ สี เหลืองนะครับ เหลืองแดงนะครับ สายสีดำสองเส้นนะครับ ก็จะต่อเข้า สายดินนะครับ ต่อตรงไหนก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ